สมมุติแปลว่าไม่จริง แต่โลกนี้อยู่กันด้วยสมมุติ ปรากฏชั่วคราวแล้วหายไปเหมือนมาหลงเล่นละครกันลงใหญ่ เหมือนเป็นบ้าเป็นหลังเป็นจริงเป็นจังกับบทละครที่ใครสร้าง ใครจิต เคยได้ยินไหมจิตตะสังขาร โรงละครโรงใหญ่ก็คือ จิตตะสังขาร อ่ะยกตัวอย่างเมื่อกี้ไปเก็บอันนี้มา อะไรอ่ะ ต้นอะไรนะ โพเจ็ดสี อันนี้ว่าสีอะไร อันนี้สีอะไร นี่สีอะไร
เขียวขาว
ความเห็นก็ไม่เหมือนกันเนาะสังขารก็ไม่ปรุงไม่เหมือนกัน อันนี้เนาะเห็นไหมมีสี อ่ะแม่ครูสมมติว่าสีแดงสีแดง สีครีมสีเขียว เห็นไหม อันนี้เห็นไหม เห็น เห็นที่นี่หรือเห็นที่ไหน เอาดีๆนะเห็นที่ไหน
ใจค่ะ
เห็นที่ใจแต่ตาเห็นรูปไหม
เห็น
แต่รูปนี้ไปปรากฏที่ไหน ที่จิตน่ะ ถูกไหม สรุปไอ้ที่ปรากฏที่จิตของจริงไหม
ไม่จริง
เอาเริ่มงงแล้วเว้ย เริ่มงงกับชีวิตที่เกิดมาเว้ยเอาใหม่ อันนี้ใบไม้อยู่ตรงนี้เนาะมีสามสี เห็นไหม
เห็น
เห็น เห็น <coughs> ด้วยอะไร
ด้วยตา เห็นที่
อันนี้เห็นด้วยตา ใบไม้สามสีเนี่ย มาปรากฏอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ที่จิต
อยู่ที่จิตใช่ไหม ใช่ไหม ไอ้ที่ใบไม้ที่ปรากฏอยู่ที่จิตของจริงไหม
จริง
และไอ้ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ของจริงไหม
จริง
เอาดีๆฮะ เอาดีๆ
จริงค่ะจริงอยู่ตรงนี้จริงแต่อยู่ตรงนี้
ไอ้ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ของจริงไหม
จริง
อันนี้คือของจริง แต่อันนี้ไม่จริง
ใช่
แต่อันนี้ไม่เคยเป็นใบไม้เลย อันนี้ไม่เคยเป็นสีแดงเลย อันนี้ไม่เคยเป็นสีเหลืองเลยเพราะตารู้ไหม ตารู้ไหม
ไม่รู้
ตาบอกไหม
ไม่บอก
ใครบอก
จิต
เอา อันไหนคือความจริงเนี่ย เริ่มงงแล้วเริ่มงงกับชีวิต อันไหนคือความจริง เปรียบเทียบกับชีวิตเรา ตากระทบรูปหูกระทบเสียง มีความจริงสักเรื่องไหม มีแต่ความเป็นอย่างนี้ ไม่มีความจริงสักเรื่องเลย ตั้งแต่เกิดมาใช่ไหม มีแต่การทำงานของ รูปและนาม กายและจิต แต่ทำไมเรื่องราวมันเต็มหัวอกหัวใจเราหมด แม้การปฏิบัติธรรมที่เราต้องพ้นทุกข์ ก็เป็นเรื่องจริงทั้งที่มันปรากฏอยู่ ในจิต นี่แหละโลกของความมายา โลกของพาที่ไปเกิด เสกสรรปั้นแต่ง เข้าใจคำว่าสมมติหรือยัง สมมุติ พวกนี้คือสมมุติ สมมุติแปลว่าไม่จริง แต่โลกนี้อยู่กันด้วยสมมุติ ถูกไหม ปรากฏชั่วคราวแล้วหายไป เหมือนมาหลงเล่นละครกันลงเยอะ เหมือนเป็นบ้าเป็นหลังเป็นจริงเป็นจัง กับบทละครที่ใครสร้าง ใครจิต เคยได้ยินไหม จิตตสังขาร โรงละครโรงใหญ่ก็คือ จิตตสังขาร มันสร้างโลก ที่แม่ครูเคยบอกมันสร้างโลก สร้างทั้งวันทั้งคืนไหม สร้างโลกเองแล้วพยายามจะเอาตัวเราออกจากโลกเองอะ แต่โลกอะโลกในใจไม่ได้มีตั้งแต่แรก ใช่ไหม แต่มันคือการทำงานของ จิตตสังขาร นี่คือสัจธรรม นี่คือความเป็นจริง ไม่ได้ยากไม่ได้ง่าย แต่สิ่งนี้ปรากฏให้เรารู้อยู่แล้ว เราต้องไปหาอะไรภายนอกไหม ไม่ต้อง มันแสดงอยู่ตลอด อยู่ที่ว่าใครจะมีปัญญาล่ะ ที่เห็นมาด้วยตาในจริงๆ มันไม่ใช่การท่องจำ มันคือการเห็นด้วยใจ ถ้าไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจะเห็นไหม ไม่เห็นเลย นี่แหละ คือนิพพาน เมื่อไหร่ที่แจ่มแจ้งในสิ่งพวกนี้ ว่าทุกอย่างมันคือสมมุติ มันคือการทำงานของขันธ์ห้า มันอาศัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้น ไม่ใช่อัตตาตัวตน ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เมื่อนั้นความสิ้นความกังวล ความไม่กังวลในอดีตในอนาคตและปัจจุบัน เพราะความกังวลหรือความกลัวมีได้ เพราะมีตัวเรา ความสิ้นกังวลจะหมดไป ความสิ้นกังวลนั่นแหละ คือนิพพาน สาธุ